สวัสดีค่ะ ช่วงนิทานก่อนนอนมาแล้ว มีนิทานอีสปมาเล่าให้ฟังพร้อมคติสอนใจ เรื่องที่หนึ่ง นิทานอีสปเรื่องกวางหลงเงา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ใจกลางป่ากว้าง มีกวางตัวหนึ่งกำลังกินน้ำจากบ่อน้ำที่ใสสะอาด ขณะที่มันก้มลงไปนั้นมันก็เห็นเงาสะท้อนในน้ำ เป็นภาพเขากวางอันสง่างามเปล่งประกายท่ามกลางแสงแดด ทำให้เกิดลวดลายแวววาวบนผืนน้ำ เขาของข้าช่างสวยงามเหลือเกิน เจ้ากวางกล่าว มันงดงามราวกับมงกุฎเลยทีเดียว เจ้ากวางพินิจเงาของมันเนิ่นนานจนสายตาเหลือบไปเห็นขาเรียวเล็กของตัวเอง มันถอนหายใจ ขาที่เรียวและอ่อนแอขนาดนี้ มันทำลายความสมบูรณ์แบบของข้าเสียจริง ทันใดนั้นนายพรานและสุนัขล่าเนื้อของพวกเขาก็เข้ามาใกล้ เสียงของพวกมันดังก้องไปทั่วป่าเจ้ากวางรีบวิ่งหนีด้วยสัญชาตญาณ ขาของมันก้าวอย่างว่องไวทำให้มันวิ่งผ่านป่าได้อย่างง่ายดาย แต่อนิจจาขณะที่วิ่งผ่านต้นไม้มากมายเขาอันสวยงามของมันก็เกี่ยวเข้ากับกิ่งไม้และติดอยู่อย่างนั้น ทำให้มันไม่สามารถวิ่งหนีได้อีกต่อไปกระทั่งหมาล่าเนื้อเข้ามาใกล้จนเจ้ากวางรู้สึกได้ว่าภัยกำลังจะถึงตัว มันคร่ำครวญกับตัวเองว่า ข้ามันช่างโง่เขลาเสียจริง ข้าดูหมิ่นขาเล็กๆที่อาจจะพาข้าไปยังที่ที่ปลอดภัยและช่วยชีวิตข้าได้ แต่กลับยกย่องเขาอันไร้ประโยชน์นี้ที่กำลังจะนำหายนะมาสู่ข้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บ่อยครั้งสิ่งที่เรามองข้ามหรือดูหมิ่น อาจจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในยามจำเป็น เรื่องที่สอง นิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับหนู การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ผืนป่าอันกว้างใหญ่ ขณะราชสีห์ผู้เป็นราชาแห่งสัตว์ทั้งหลายกำลังนอนหลับอย่างเป็นสุข จู่ๆก็มีหนูตัวน้อยไต่ขึ้นมาปีนป่ายบนหลังจนราชสีห์รู้สึกตัวตื่น ก่อนใช้อุ้งเท้าใหญ่ตะครุบหนูน้อยตัวนั้นหวังจะขย้ำกินด้วยความโมโหเพราะถูกขัดจังหวะการพักผ่อน แต่ยังไม่ทันจะอ้าปากกว้างดีก็มีเสียงอ้อนวอนเล็กๆ จากเจ้าหนูดังขึ้นมาว่า ได้โปรดให้อภัยข้าสักครั้งเถิดท่านเจ้าป่า ข้าขอสาบานว่าข้าไม่ได้ตั้งใจล่วงเกินท่านเลยแม้แต่น้อย หากคราวนี้ท่านมีเมตตาปล่อยตัวข้าไปข้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่าน ข้าจะตอบแทนท่านอย่างแน่นอนข้าสัญญา ทันทีที่ได้ยินราชสีห์เจ้าป่าก็หัวเราะลั่นแล้วตอบกลับไปว่า เจ้าเป็นเพียงหนูตัวเล็กแค่นี้จะมีปัญญาทำอะไรตอบแทนข้าที่เป็นถึงราชาผู้ยิ่งใหญ่ได้ แต่เอาเถอะเห็นแก่มุกตลกของเจ้าที่ทำให้ข้าหัวเราะได้ ครั้งนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปก็แล้วกันแม้จะเต็มไปด้วยคำดูถูกแต่เจ้าหนูน้อยก็ตอบรับอย่างนอบน้อมและจริงใจ ขอบคุณท่านเจ้าป่าผู้เมตตาข้าจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลย หลายวันผ่านไปขณะราชสีห์กำลังออกล่าหาอาหารก็ดันพลาดท่าไปติดกับดักนายพรานเข้า ต่อให้ดิ้นแรงแค่ไหนก็ดิ้นไม่หลุดทำได้แต่ส่งเสียงร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง โชคที่ดีเจ้าหนูได้ยินเข้าจึงรีบวิ่งตามเสียงนั้นไปแล้วรีบลงมือช่วยเหลือราชสีห์ทันทีเจ้าหนูใช้ฟันเล็กๆของมันกัดบ่วงกับดักทีละเส้นอย่างตั้งใจจนราชสีห์รู้สึกผิดที่เคยพูดดูถูกอีกฝ่ายไว้สารพัด เมื่อบ่วงเส้นสุดท้ายขาดและราชสีห์รอดเป็นอิสระอีกครั้งจึงพูดกับเจ้าหนูว่า ขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยข้าเอาไว้และข้าขอโทษด้วยที่เคยพูดไม่ดีกับเจ้าในวันนั้น เจ้าหนูยิ้มรับคำขอบคุณนั้นอย่างยินดีแล้วตอบกลับไปว่า ข้าไม่เคยถือโทษโกรธเลยท่านเจ้าป่าและข้าดีใจยิ่งกว่าที่ได้ตอบแทนท่านอย่างที่สัญญาไว้ เมื่อต่างคนต่างเข้าใจไม่ถือโทษโกรธกัน หลังจากนั้นราชสีห์กับเจ้าหนูก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ไม่เคยดูถูกว่าร้ายกันคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และใช้ชีวิตด้วยกันในป่ากว้างร่วมกับสัตว์อื่นๆอย่างมีความสุขเรื่อยไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินคนอื่นจากรูปลักษณ์ภายนอก อย่าคิดว่าคนที่มีฐานะด้อยกว่าจะไม่สามารถทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้ เพราะคนที่มีรูปร่างเล็กก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องต่ำต้อยหรืออ่อนแอในขณะเดียวกันคนที่มีรูปร่างใหญ่โตก็ไม่ได้หมายความว่าจะเก่งกาจหรือแข็งแกร่งมากกว่าคนอื่น เหมือนกับราชสีห์ในนิทานที่มีอำนาจและทรงพลัง เป็นถึงราชาผู้คุ้มครองสัตว์ป่าแต่ก็สามารถผิดพลาดจนต้องให้หนูตัวเล็กๆมาช่วย ดังนั้นเราจึงควรปฏิบัติตัวดีกับคนอื่นกตัญญูต่อผู้มีพระคุณช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หากมีปัญหาก็ควรทำความเข้าใจรู้จักขอโทษให้อภัยต่อกัน แล้ววันหนึ่งเราจะได้รับแต่สิ่งดีๆทั้งความรู้สึกดีๆและมิตรภาพดีๆตอบแทนกลับมาอย่างแน่นอน จบแล้วคะ อย่าลืมนำคติสอนใจไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะเด็กๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ